สวัสดีครับ ผมบุ้ง เก้าสิบเก้า Remap Performance นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูปากแตรของ CBR หกห้าศูนย์ นะครับผม ปากแตรตัวนี้จะเป็นปากแตรของ KSPP นะครับ เป็นปากแตรสองชั้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านในก่อนนะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยครับ ก็อันนี้นะครับเป็นแพ็กเกจนะครับของทาง KSPP นะครับ เดี๋ยวผมขอแกะเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นพลาสติกชั้นแรกนะครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นซีลอันที่สองนะครับ ก็เราสามารถใช้คัตเตอร์กรีดหรือเราจะใช้มือดึงตรงนี้ออกก็ได้ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่จะมีพวกแผ่นซับอะไรมาให้นะครับผม อันนี้จะเป็นปากแตรนะครับของ KSPP นะครับ ปากแตรเนี่ยฝั่งเรียบจะต้องอยู่ด้านข้างนะครับ ก็คือจะอยู่ด้านข้างกองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ให้ดูด้วยนะครับคลิปนี้ แต่ก่อนที่เราจะใส่นะครับ เดี๋ยวเราไปปั่นดูแรงม้าเดิมของ CBR หกห้าศูนย์ เอฟ คันนี้ก่อนนะครับ สำหรับการติดตั้งนะครับ อย่างแรกนะครับผมสำหรับรถที่มีกันสะบัดก็ถอดกันสะบัดออกนะครับผมแล้วก็ถอด fairing ข้างนี้นะครับ แค่ถอดเพื่อให้มันดึงออกมาได้ก็พอนะครับ แล้วก็ถอดถังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปถอดกันเลย หลังจากที่เราเปิดถังมานะครับ แกะหม้อกรองออกนะครับ ก็จะมีน็อตตัวนี้ระวังหวานนะครับผม หลังจากที่เราเปิดหม้อกรองออกมาเรียบร้อยนะครับ จะเป็นกรองอากาศนะครับ อันนี้จะเป็นปากแตรนะครับ เราจะเปลี่ยนชุดนี้กันนะครับผม ระวังนะครับ อย่าให้อะไรมันลงไปในนี้เด็ดขาดนะครับ พวกฟงพวกฝุ่น พวกดงพวกดินอะไรพวกนี้นะครับ เด็ดขาดเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของกรอง บี เอ็ม ซี นะครับ สังเกตดูนะครับ ม้าค่อนข้างจะเยอะมากนะครับสำหรับแรงม้ารถคันนี้นะครับ เดิมๆเนี่ยรถคันนี้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะครับผม คันนี้มีท่อโยชิแท้นะครับกับกรอง บี เอ็ม ซี นะครับ สังเกตแรงม้านะครับแปดสิบห้า นะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับรถเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเราจะรื้อชุดปากแตรนี้นะครับ น็อตตรงนี้นะครับ ระวังนะครับ ไขไม่ดีรูดนะครับ ใครมีตัวตอกออกก็แนะนำให้ตอกออกดีกว่านะครับ เพราะมันแน่นมากนะครับ ตัวตอกออกเป็นยังไงนะครับ ตัวตอกออกเป็นงี้นะครับ ก็ค่อยๆตอกนะครับ อันนี้จะเป็นปากแตรเดิมกับปากแตรแต่งนะครับ เดี๋ยวผมเปรียบเทียบไปดู ใหญ่มากใหญ่น้อยเนี่ยมันไม่เกี่ยวหรอกครับ มันเกี่ยวที่ว่าใหญ่แล้วมันตักลมได้จริงหรือเปล่านะครับผมภายในหม้อกรองเนี่ย มันสามารถดูดลมภายในหม้อกรองได้หมดหรือเปล่านะครับ KSPP นะครับได้วิจัยแล้วก็ผ่านเครื่อง simulator มาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปากแตรแต่งนะครับจะมีรูน็อตมาให้นะครับ ดึงจากของเดิมออกมาใส่ได้เลยนี่นะครับ อันนี้ผมได้ใส่น็อตนะครับจากปากแตรของเดิมนะครับ ใส่น็อตให้ครบหมดเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เวลาใส่น็อตเนี่ยต้องกดลงไปนิดนึงนะครับ สังเกตปากแตรนะครับจะมีด้านเรียบนะครับกับด้านโค้งนะครับ ให้เอาด้านเรียบออกข้างนะครับ ผมอย่างนี้นะครับ ใส่หน้าให้มันตักลมขึ้นอย่างนี้นะครับ ผม นี่ใส่อย่างนี้เข้าไปนะครับ โอเคกดลงไปนะครับให้ปากแตรเนี่ยมันหันไปหากองอย่างนี้นะครับแล้วก็ไขน็อตได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับด้านเรียบนะครับต้องอยู่ฝั่งขอบกองนะครับทั้งสองด้านนะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งปากแตรนะครับผมปากแตรตัวนี้นะครับได้ใส่กับกรอง บี เอ็ม ซี นะครับประสิทธิภาพที่ค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูแรงม้ากันเลยนะครับผมว่าใส่ปากแตรแล้วจะเป็นยังไง เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปากแตร ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปากแตรตัวนี้สามารถใส่ได้ทั้ง ซี บี ซี บี อาร์ ทั้งตัว F และตัว R นะครับหกห้าศูนย์นะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าหลังจากที่ใส่ปากแตรไปแล้วเนี่ยจาก แปดสิบห้า แรงม้านะครับเพิ่มมาเป็น แปดสิบแปด แรงม้านะครับ เท่ากับว่าใส่ปากแตรเนี่ยได้เพิ่มมาถึง สามจุดหนึ่ง แรงม้าเลยนะครับแล้วรอบที่แรงม้าสูงสุดเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับจากตอนแรกเนี่ย เก้าพันห้าร้อย นะครับยืดรอบมาอีกเป็น หนึ่งหมื่นสี่ร้อย นะครับผม แล้วก็ torque นะครับจาก หกสิบห้า นะครับเพิ่มมาเป็น หกสิบเจ็ดจุดห้า นะครับผมค่อนข้างที่จะคุ้มค่า นะครับ